สวัสดีครับ นี้ส่ง สีดอคำแสนครับกลับบ้านครับ ได้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวท่านเดี๋ยวฟันท่าน โดนสัตว์ยิงยุ่ง โดนสัตว์ยิงยิงยุ่ง
ไอ้แกรถหัวก็หัวก็เลย ก็เลย แต่กินเคียง แต่กินโต๊ะ เออเราใส่ใส่ฟองก็บาเต้เราใส่กันบนใส่เฮ้ย
พระเป็นห่วงกันไป ดีใจด้วยนะครับจะได้กลับบ้าน
ตับฟองเลยใส่ตับฟองคือนะ ตับแนงจูกี ตับแนงบ่ ตับจูกี
บุญลอกตะกร้องเนื้อ บุญสัตว์ตะกร้องเนื้อ หมอบุญสัตว์มาเลยสำเนียนะ
มีล้อหาเป็นก้อน
เอานะครับ
นะแม่อัน
ฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย
หลบเลยบ่โอ้
เออจะแล้วแล้วบ่ครับ
ไปเร็วมาเร็วเนาะเคลมเร็วเนาะ
แล้วจบยังแล้ว มาดิ เออเพียงยับรถปิดท้ายผมเนาะ
เตโมเตโมบ่ <coughs> จะได้กลับบ้านแล้วครับโชคดีครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อ สีดอคำแสนปิดท้ายยุ่ง โชคดีใหญ่ โอ้ยใหญ่โชคดีครับผม เออ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับเจอกันที่ หมู่บ้านนั่นแหละ เดี๋ยวตามไป
เนี่ยเนี่ย
เด้อ โชคดีโชคดีครับรถออที่ฟัน โชคดีครับผมเดินทางปลอดภัย